สวัสดีครับอยู่กับผมและคงในรายการในมินิอีเกมเมอร์ทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม GTA DayZ นับเซิร์ฟกดไลค์อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตะลุยเซิร์ฟกดไลค์กันนะครับ ตอนนี้ ออนไลน์ตอนนี้มีผู้เล่นออนไลน์อยู่17คนนั่นเอง เยี่ยม นะ เราจะไปกันด้วยรถอินเฟอร์นะครับจะไปไหนกันดี แล้วก็ลองหาของแถวนี้ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยนี่ไปดูในนี้กันดีกว่าเผื่อเจอของดี เยี่ยม แป๊บหนึ่งเลยครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาอีกทีนึงละM1 กับ1 1เยี่ยมของเต็มไม่เอา จะ ไม่เอา ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะเอา IP ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ ทีนี้นะเราจะใช้การเดินทางเราวิ่งดีกว่านะ จะได้ทั่วถึงดี คลิปจะได้ไม่นานมาก ครับเดี๋ยวขอตัดคลิปไปแป๊บนึงนะครับพอดีผมมีปัญหาเดี๋ยวขอตัดคลิปไปเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะจ๊ะ โอเคแล้วกลับมากันต่อนะครับไป เริ่มกันเลย เรียบ อาจจะมีแหลกบางทีก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ปกติก็ไม่แหลกขนาดนี้นะ เราต้องพิมพ์จุดๆๆเยี่ยม เดี๋ยวออกสกายก่อนไม่มีใครเล่นเลย มาละเยี่ยม โอเคเราว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ NRG นะโอ้โหโคตรเท่อะโซนิกอะ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้แหลกแหลก มันไหลอย่างนี้วะ ฟู มันแหลกผิดปกติวะ โอเค เราจะไป area กันนะครับ map ก็ไม่มี ช่างแม่ง ละจัง โอ้ยเร็ว แหลกมาก ไปลุย area กันดิจ้า ถ้าตายนี่ผมจบคลิปเลยนะเนี่ย ขี้เกียจถ่ายต่อเลย เยี่ยม โอเคครับก็เริ่มหายแหลกละ คนยิงเยอะแม่งยิงแหลกว่ะ ดิฟเยี่ยม อ้าวผ่านละผ่านแล้ว นี่ละจ้า เฮ้ย ฟูเนี่ยใกล้จะถึงเอเรียแล้ว อ้าวเมาละ มาทางแรกแต่นี่ก็จบตั้งนานละ area จะมีใครไหมเนาะ อัพถ้าถึง ครับถ้าใกล้ๆถึง area แล้วผมแนะนำให้เดินดีกว่า เพราะมัน area เซิร์ฟนี่ไม่ปลอดภัยนะครับ ออกจากรถปุ๊บ frame rate วิ่ง60เลยแม่งเอ้ยขี่รถแม่ง frame rate วิ่ง20กว่า เยี่ยมไปเลย นี่แหละ ความปลอดภัยน้อยลงแล้วนะครับเขาเขตเนี่ยความปลอดภัยน้อยลงแล้ว ไม่มี ตายเป็นตาย อ๋อ นานเรียกฮอปุ๊บ frame rate วิ่ง10เลย เยี่ยมไปเลยนะครับ ไป ไป เราฉลาดนะเราเข้าทางนี้ แล้วก็เก็บ มา เย็ดคีด มีนาฬิกาด้วย ค่อยๆย่องไปนะครับ เนี่ยกด B จะเป็นมุมมอง FF นะครับซึ่งช่วยได้มากเลย อันนี้อะไร MP5 เนี่ยครับจะบอกไอ้เทคนิคของผมให้นะครับถ้าเรารู้ว่าด้านหน้าเรามีคนไหมถ้าเรากด B นะเพื่อเป็นมุมมอง FF ใช่ไหมครับนี่ เราไปเดินใกล้ๆกำแพงนี่ครับแล้วก็ จะมองเห็นทะลุกำแพงนะ ว่าตรงนั้นมีใครไหม เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครครับไปได้ ใครวะ หลับหนึ่งคนครับ ไปต่อกันต่อ เราวนเวียนมาดูด้านหลังด้วยนะครับ มันอาจจะล้อมเราอยู่ NV นี่ที่1ที่2ที่3ติดท็อปกันเต็มเลย ดูนับเห็นไหมครับ โอเคเราย่องค่อยๆย่องไปนะครับ ค่อยๆย่องไป เรารู้ได้เลยว่ามันมีหนึ่งคนที่อยู่ในนี้ครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ครับโดนยิงไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า เข้าไปเลย ตายเป็นตายครับ เมื่อกี้ก็มีคนเรียกผมนะครับก็ขออภัยด้วย โอเคครับช่างแม่งมาอยู่เรื่องกันต่อ พอดีเพื่อนมาเรียกนะครับ ทักเพื่อนมาเรียกอะไรหรอกตรงนี้โอ้ ซัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย10 นาทีแล้วครับเยี่ยม อยู่ไหนกันวะ ช้าจัง มาแล้ว โอเคนะครับ พร้อมไหมจะไปพร้อมจะไปตายด้วยกัน โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มาครับ ตายครับ ดับหนึ่งดับสองครับ เป็นแบนดิตเลยบัดทีนี้ คุมแล้วล่ะเนี่ยเราคุมแล้ว มาเลยจ้า มาเลยจ้า ใครวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูชื่อก่อน เตินนากับใครวะ เยี่ยมไปเลย ก็น่าจะมีคนเยอะนะ ดูลองดูศพนั้นที่ผมยิงก่อน เย็ดเคศพหาย อ่ะมีไฟแช็กให้ด้วย แล้วตอนนี้ เจอไหมครับ ดับไปหนึ่งคนครับ3 คนแล้วครับ ลูกกระสุนทั้งหมดเราก็เก็บจากตัวไอ้นี่มา สัตว์ไป3แล้วจ้า เดี๋ยวเช็คศพก่อน ของออก เยี่ยม ไอ้นี่มีอาหารไหม ไม่มีนะ เยี่ยม นี่เราคุมแอร์แล้วเหรอเนี่ย ถ่ายซะหน่อย คุมซะขนาดนี้ถ่ายซะหน่อย ยกมือสิ โอเคนะเราก็ไปที่โปรแกรม ที่เราอัด เป็น กด F11 ไทยนะครับ กด แชะ เรียบร้อยครับ ถ่ายแล้วจ้า เรียบร้อย ถ่ายแล้ว เราก็ลงเฟซได้เลย แก๊ง NV กำลังจะมีคน เข้ามานะ คิดไปได้ดำเนินถึงไหนละ ตัวป้าย 15 นาทีแล้วนะจ๊ะ มากันแล้วครับ ระวังไว้ ไม่มากันวะ มาเข้ามาเลย ผมอยากยิงไอ้ที่3จัง ฆ่าไปตั้ง18คนน่ะ ขี่ผ่านเอเรียไปอย่างหน้าตาเฉย แก๊ง NV นี่มันคุม area เลยนี่หว่ามีเราคนเดียวนะครับที่อยู่ใน area แก๊งโหดจริง ตามสัญญาเดิมนะครับถ้าผมไม่ตายผมจะไม่หยุดถ่าย ใครเข้ามาเอ่ย เอี่ยมมันเข้ามาหลอกกูอีกละ มาจากแม่ง น่าจะมากันแล้วนะครับ เคนะครับ น่ายินเสียงมอไซค์มาเลยครับ มาฉันพร้อม อ้าวหนีกันอีกแล้ว เข้ามาเรียกสิจ๊ะ เดี๋ยวผมทดสอบก่อนถ้ามันเข้ามา ถ้ามันอย่างนี้มันจะมองเราเห็นไหม ไม่รู้สิ เยี่ยมฟู เมื่อไหร่จะมากันสักทีวะ นี่เนียนมาก โอเคครับโอ้โหแฮร์เลยมันไม่มีกันเลย ไม่น่าจะมีนะครับ มันมาแล้วเดี๋ยวรอดูก่อน ขี่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ เยี่ยม เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลย พร้อมพร้อม แล้วก็จากไป เดี๋ยวดูกันนะครับ แก๊งมันเยอะ มาเลย มาเลย เข้ามา โอ้หนีออกอยู่นั่นแหละ นะครับ ก็จบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ อาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้ หรืออาจจะอยู่เซิร์ฟเดิมนะครับ แค่นี้แหละ